Grab Car คือระบบการให้บริการเรียกรถแท็กซี่สำหรับผู้โดยสาร รวมถึงบริการการกระจายงานการเรียกรถแท็กซี่ไปยังคนขับ ผ่านระบบโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน ซึ่งในปัจจุบันมีผู้ใช้บริการมากขึ้น ส่งผลให้มีคนขับที่เข้าใช้บริการในฐานะ Grab Car มากขึ้นด้วย ทั้งนี้หากท่านกำลังสนใจที่จะทำอาชีพนี้ไม่ว่าจะทำเป็นอาชีพหลักหรืออาชีพเสริม แต่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นด้วยรถยี่ห้อใดประเภทใด วันนี้เรามีทางเลือกมาแนะนำให้กับท่านครับ กับ Toyota Corolla Altis ซี เอ็น จี Toyota Corolla Altis เป็นอีกหนึ่งรถเก๋งที่นิยมใช้ทั้งเป็นรถแท็กซี่และ Grab Car ซึ่งหากมองในระยะยาว การเลือกใช้ Toyota Corolla Altis ในฐานะการขับ Grab Car อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีไม่ใช่น้อย โดยเฉพาะการเตรียมตัวสำหรับการทำกฎหมายที่รองรับ Grab Car ในอนาคต ในกรณีที่มีการกำหนดเครื่องยนต์ที่ใช้เป็นรถยนต์สาธารณะ หากจะเทียบค่าใช้จ่ายในการเดินทาง หนึ่งร้อย กิโลเมตร โดยเทียบจากรายงานการทดสอบโดยสถาบันปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย รถยนต์จะวิ่งด้วยน้ำมันแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า ได้ สิบจุดสองเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร วิ่งด้วยแก๊ส เอ็น จี วี ได้ สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง กิโลเมตรต่อ หนึ่ง กิโลกรัม และเมื่อเทียบเคียงที่ราคาน้ำมันแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า ลิตรละ ยี่สิบสองจุดสองห้า บาท เอ็น จี วี กิโลกรัมละ สิบสี่ถึงสิบหก บาท จะพบว่าในระยะทาง หนึ่งร้อย กิโลเมตรนั้น ถ้าใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า จะต้องใช้ เก้าจุดเจ็ดสาม ลิตร คิดเป็นเงิน สองร้อยสิบหกจุดหกห้า บาท ส่วนแก๊ส เอ็น จี วี จะใช้ แปดจุดสองห้าเจ็ด กิโลกรัม หรือใช้เงินเพียง หนึ่งร้อยสิบห้าจุดหก ถึง หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดหนึ่งสอง บาท ซึ่งทำให้การใช้ เอ็น จี วี นั้นประหยัดกว่าการใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์ไปถึง แปดสิบสี่จุดห้าสาม ถึง หนึ่งร้อยหนึ่งจุดศูนย์ห้า บาทนั่นเอง จากการคำนวณข้างต้นทำให้การใช้ ซี เอ็น จี หรือ เอ็น จี วี เพื่อการขับขี่ขนส่งสาธารณะยิ่งมีความคุ้มค่าและมีค่าใช้จ่ายน้อยกว่าการใช้น้ำมัน และเมื่อประหยัดค่าใช้จ่ายมากขึ้น ก็จะทำให้ได้กำไรจากการรับส่งมากขึ้นไปด้วย และหากท่านสนใจรถยนต์ Toyota Corolla Altis ซี เอ็น จี แต่มีงบประมาณจำกัด เราขอแนะนำทางเลือกให้กับท่านกับรถยนต์ Toyota Corolla Altis ซี เอ็น จี มือสอง ที่ทางเราดูแลคุณภาพให้พร้อมใช้งาน สภาพดีและบริการเต็มที่ด้วยใจในราคาที่จับต้องได้ หากท่านสนใจสามารถดูรายละเอียดรถยนต์ Altis ซี เอ็น จี ได้ที่ description ข้างล่างได้เลยครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องเรานะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์รถยนต์ต่างๆของเราครับ